คุณเคยคิดว่าตัวเอง มีปัญหากับการสื่อสารบ้างไหมครับ คือผมเคยคุยกับนักออกแบบหรือว่าคนที่ทำงานด้านสร้างสรรค์ หลายๆคนนะครับแล้วก็จะบอกว่าโอ้ถ้าให้คิดอะไรเนี่ยคิดได้ร้อยแปดจะคิดให้เก๋ไก๋สไนเดอร์แค่ไหนสวยงามแค่ไหนเนี่ยคิดได้หมดเลย แต่ปัญหาของเขาก็คือว่าเอ๊ะเราจะ สื่อสารกับคนดูคนรับสารหรือว่าผู้บริโภคยังไงครับแต่ถ้าจะให้คิดเรื่องต่างๆเนี่ยคิดได้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เขาคิดว่าเขามีก็คือว่าคิดเป็นแต่อธิบายไม่เป็น สื่อสารไม่เป็นครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมอยากชวนมาคุยที่ผมมาพูดวันนี้นะครับคิดว่าอยากพูดแค่สั้นๆเท่านั้นเองนะครับอยากตั้งคำถามกลับแค่สองคำถามเท่านั้นเองว่า ถ้าเราคิดว่าเราคิดเป็นแต่สื่อสารไม่เป็นเนี่ยคำถามแรกก็คือว่าทำไม เราจะต้องคิดว่าการสื่อสาร และการคิดหรือการคิดแบบสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องเป็นสองสิ่งที่แยกขาดจากกันด้วยครับนี่คำถามที่หนึ่ง คำถามที่สองก็คือว่า ถ้าเราคิดว่าเราคิดเป็นแต่ว่าสื่อสารไม่เป็น จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าที่เราสื่อสารไม่เป็นเนี่ย เป็นเพราะว่าเราคิดไม่เป็น หรือเราไม่กล้าที่จะคิดให้เป็นหรือเปล่าครับนี่เป็นสองคำถามที่ฝากไว้นะครับแล้วก็ยังไม่จบนะครับจริงแล้วบอกว่าจะพูดสั้นๆแต่ว่าขยายนิดนึงว่าสิ่งที่พูดไปก็คือคำว่าคำมันมีคำที่เป็น keyword ก็คือคำว่าความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ คำคำนี้เนี่ยผมคิดว่าในแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยก็คงมีนิยามที่แตกต่างกันไปแต่ละคนก็มีคำว่าความคิดสร้างสรรค์ในแบบของตัวเองใช่ไหมครับ แต่ว่าที่อยากจะชวนให้รู้จักก็คือว่า นิยามของคำว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันมี นักฟิสิกส์คนนักฟิสิกส์ที่เป็นนักปรัชญาด้วยคนหนึ่งชื่อว่าเดวิดโบมนะครับเดวิดโบมเนี่ยเป็นนักฟิสิกส์ที่เขียนหนังสือเรื่อง On Creativity คือพูดถึงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วเขาก็ให้นิยามของคำว่าความคิดสร้างสรรค์ไว้เนี่ยลึกซึ้งมากทีเดียวครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ตัวเองคืออะไรนะครับแต่ว่าผมจะลองยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเรามี ไพ่ เนี่ยผ้าผืนนี้นะครับซึ่งผมว่ามันก็เล็กไปก็มันใหญ่ไปที่จะเป็นผ้าเช็ดหน้าแล้วก็อาจจะเล็กไปที่จะเป็นผ้าปูโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เราบอกว่าเอ๊ะลองเอาผ้าผืนนี้ไปคิดสร้างสรรค์ที่ทำอะไรก็ได้กับมันเนี่ยแต่ละคนจะทำอะไรบ้างนะครับที่ผมก็ลองนึกดูเร็วๆสั้นๆสมมติว่าถ้าเราเป็นคนที่ เติบโตมากับวัฒนธรรมอเมริกันใช่ไหมครับสมมติว่าเป็นผู้ชายแล้วก็ชอบดูหนังฮอลลีวูดแบบ Wild Wild West มากเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเอาผ้านี้มาทำเป็นผ้าพันคอดีกว่าแล้วก็เอาปืนมาแล้วยิงแล้วก็แค่นั้นเองก็กลายร่างไปเป็นคาวบอยได้นะครับแต่สมมติว่าถ้าใครแบบชอบดูหนังเรื่องเทลแมนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเอาผ้านี้มาแล้วก็ มา ใส่แว่นดำเข้าไป แปลงร่างเป็นอะไรครับเป็นดาราฮอลลีวูดแล้วไปเดินที่ไหนก็รู้สึกว่าแหมจะเป็นมีรัศมีดาราจับได้เลยทันที หรือถ้าเกิดบางคนอาจจะแบบว่าเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นนะครับก็เห็นผ้านี้ก็อดไม่ได้ต้องจับมาห่อนะครับเป็น ตบเอามาห่อตบแล้วให้ลูกหรือสามีเราไปกินกลางวันกันนะครับ ที่คำถามก็คือว่าไอ้คิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นความคิดสร้างสรรค์หรือยังคือที่ผมคิดผมว่ามันก็ห่วยๆนะว่าผมคิดขึ้นมาเองหลายๆท่านที่เป็นนักออกแบบนักคิดสร้างสรรค์อาจจะรู้สึกว่าที่ยกตัวอย่างเนี้ยมันแย่จังเลยแต่ว่าเดวิดโบมก็คิดแบบเดียวกันครับก็คือว่าที่บอกว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้เนี่ยถามว่าเป็นไหมเขาจะตอบว่ามันไม่ใช่นะครับทิ้งไปเลยมันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์ และอีตาเดวิดโบมนี่เป็นใครจะมาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์ของคนนี้ใช่ความคิดสร้างสรรค์ของคนนี้ไม่ใช่ครับ แล้วความคิดสร้างสรรค์ของเดวิดโบมมันลึกซึ้งขนาดไหนกันเชียวนะครับก็เขาก็บอกว่า เดวิดโบมเนี่ยบอกว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันคือการทิ้งสิ่งที่เขาเรียกว่า preconception ของเรา preconception คืออะไรคือมโนทัศน์ที่มันสะสมอยู่ในตัวเราเนี่ยล่วงหน้าจริงๆไม่ใช่แค่แบบว่าเมื่อ5 นาทีที่แล้วเมื่อ10 นาทีที่แล้วนะแต่มันสะสมอยู่ทั้งตั้งแต่ใน DNA ของเราในวิวัฒนาการความเป็นมนุษย์ของเราอยู่ในสมองของเราสมองเราจะมีส่วนที่เป็นสมอง primitive สมองโบราณสมองยุคใหม่อะไรเต็มไปหมดแล้วสิ่งเหล่านั้นนั่นคือสิ่งที่มันหล่อหลอมสร้างขึ้นมาเป็นตัวเราครับซึ่งพูดอย่างนี้อาจจะแบบว่าฟังแล้วงงๆนะแล้วว่ามันคืออะไรก็เลยอยากเล่านิทานให้ฟังเรื่องนึง เป็นนิทานที่ เวลาที่ไปปัจฉิมนิเทศในมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาคนก็ชอบเล่าให้นักศึกษาฟังนะบอกว่า มีลูกปลาสองตัว ลูกปลาสองตัวเนี่ยเพิ่งออกมาจากไข่ใหม่ๆนะครับแล้วก็ว่ายไปในน้ำแล้วน้ำนี่ก็ใสสะอาดมากก็ว่ายไปอย่างร่าเริง จู่ๆก็มีปลาอาวุโสหรือปลาแก่ๆตัวใหญ่ๆว่ายสวนลูกปลามา แล้วปลาอาวุโสก็ทักลูกปลาสวัสดีเป็นยังไง ลูกปลาก็สวัสดีครับ ปลาอาวุโสบอกว่าวันนี้น้ำดีนะน้ำสะอาดดีนะแล้วก็ว่ายผ่านไป เจ้าลูกปลาสองตัวก็มาหันหน้ามองหน้ากัน เฮ้ยน้ำมันคืออะไรวะ ลูกปลาที่เพิ่งออกมาจากไข่ ไม่รู้ว่าน้ำคืออะไรครับ มันไม่เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมามันแวดล้อมมันก็อยู่ในน้ำเลยจริงๆแล้วเนี่ย เราทุกคนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เหมือนที่เราถ้าเราเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นเราก็อยู่ในน้ำที่เรียกว่าความเป็นญี่ปุ่น ถ้าเราอยู่ในวัฒนธรรมอเมริกันคาวบอยดาราฮอลลีวูดเราก็อยู่ในน้ำที่เรียกว่าความเป็นฮอลลีวูดความเป็นอเมริกันต่างๆหรือหลายคนก็อาจจะอยู่ในน้ำที่เรียกว่าความเป็นไทยซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่มันเป็นกรอบน้ำมันอยู่ในภาชนะแบบไหนอาจจะอยู่ในที่เราอาจจะรู้สึกมันกว้างเหลือเกินแต่จริงๆแล้วมันเป็นโหลแก้วเล็กๆและเราก็เป็นแค่ปลาตัวหนึ่งที่อยู่ในโหลเล็กๆนั่นหรือเราอาจจะอยู่ในลำธารสายเล็กอาจจะอยู่ในมหาสมุทรกว้างใหญ่หรืออาจจะอยู่ในแม่น้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เราเนี่ยมองไม่เห็น แล้วเดวิดโอก็บอกเราครับว่า ถ้าเราจะมี creativity หรือความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริงเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เราต้องเป็นให้เหมือนปลานกกระจอก ปลานกกระจอกมันทำอะไรมันคือมันกระโจนขึ้นมาจากผิวน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามกระโจนแล้วก็ตกลงมากระโจนแล้วก็ตกลงมาเพื่อจะเดินผ่านไป หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นการทำที่มันงี่เง่าเหลือเกินมันจะเปลืองเรี่ยวแรงในการดีดตัวเองก็ทำไมเหนื่อยก็เหนื่อยที่สุดแล้วก็ต้องตกมาในน้ำอยู่ดีแล้วถ้าเราไม่ตกมาในน้ำแต่ไปตกตรงที่อื่นแล้วทำให้ไม่ได้กลับมาอยู่ในน้ำอีกเนี่ย มันก็จะตาย จริงๆเหมือนเราทุกคนครับถ้าเราหลุดออกไปจากสิ่งที่มันหล่อเลี้ยงเราอยู่วัฒนธรรมความเป็นไทยความเป็นญี่ปุ่นความเป็นอะไรต่างๆอะไรความเป็นตัวเราความเป็นพ่อแม่ความเป็นครอบครัวของเราที่หล่อเลี้ยงหล่อหลอมเราเนี่ยถ้าเราหลุดออกไปจากมันเนี่ยหลายครั้งก็อาจจะทำให้เราเกือบตายได้ครับซึ่งก็คล้ายๆกับความเป็นอะไรต่างๆหรือน้ำที่หล่อเลี้ยงปลาแต่ว่าเดวิดโอก็บอกว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ลอยขึ้นไปเหนือผิวน้ำถึงแม้เราจะในที่สุดเราจะตกลงมาครับ ชั่วขณะ ที่เราอยู่เหนือผิวน้ำนี่นะ เราจะเห็นครับว่าเราอยู่ในน้ำแบบไหน เราจะเห็นว่าขอบเขตของน้ำของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงนักออกแบบเสื้อผ้าอย่างวิเวียนเวสต์วูดนะครับคือวิเวียนเวสต์วูดเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเขาก็เป็นแค่ดีไซเนอร์คนหนึ่งที่ออกแบบเสื้อผ้ามาเฉยๆนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย การที่เธอเนี่ยได้กระโดดขึ้นไปเหนือน้ำของโครงสร้างสังคมแบบอังกฤษและเห็นว่าอังกฤษเนี่ยมีโครงสร้างสังคมที่เป็นชนชั้นเนี่ยมากแค่ไหนและมันบีบรัดผู้คนมากแค่ไหนเพราะเธอก็เคยมีอดีตที่ยากจนนะครับแล้วก็เคยเทงานอะไรต่างๆเธอเลยออกแบบเสื้อผ้าโดยมีเป้าหมายในการสลายชนชั้นซ่อนอยู่ภายใต้ cutting ที่สวยงามภายใต้เนื้อผ้าที่สวยงามภายใต้การออกแบบเสื้อผ้าที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก หรือว่าอีกคนหนึ่งนึกถึงแอนเซล อดัมส์นะครับแอนเซล อดัมส์เนี่ยเป็นช่างภาพชาวอเมริกันที่ถ่ายภาพ landscape ขาวดำนะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่มีความคิดว่าคือสมัยโบราณเนี่ยการถ่ายรูปยังไงก็เป็นของเล่นมันก็เป็นของที่ไม่ได้จริงจัง แต่แอนเซล อดัมส์คิดว่าทำยังไงให้การถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นของจริงมันเป็นสิ่งที่ควรจะได้รับการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ เขาก็เลยพยายามจนกระทั่งในที่สุดแล้วการถ่ายภาพเนี่ยคือพยายามสร้างสรรค์งานศิลปะด้วยภาพถ่ายที่เป็นขาวดำครับจนกระทั่งทำให้ได้รับการยอมรับว่าการถ่ายภาพก็เป็นศิลปะเป็นงานสร้างสรรค์ที่ควรจะมีการเรียนการสอนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าถ้าหากว่าเราเป็นปลาที่ลอยขึ้นไปเหนือน้ำเหมือน แอนเซล อดัมส์หรือว่าวิเวียนเวสต์วูดได้นะครับ เราจะมีสรรพสิ่งภายในเราจะเห็นโลกเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นคืออะไรแล้วสิ่งที่มันหล่อหลอมเข้ามาอยู่ข้างในกับสิ่งที่เราเห็นพ้นเลยไปจากสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ระเบิดแล้วอัดแน่นอยู่ข้างในแล้วก็ระเบิดออกมา กลายเป็นงานสร้างสรรค์ของเราซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วถามว่าวิเวียนเวสต์วูดต้องมาคิดวิธีที่จะสื่อสารไหม ว่าฉันจะต้องสื่อสารยังไงถ้าวิเวียนเวสต์วูดได้ภาพนี้ไปเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าเธอจะทำอะไรกับมัน หรือไม่ทำอะไรกับมัน ซึ่งจะทำให้เกิดการสื่อสารที่เป็นเนื้อหาเดียวกันกับการสร้างสรรค์นะครับก็ฝากเอาไว้สั้นๆนะครับว่าไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่จินตนาการจะสำคัญกว่าความรู้ได้จริงๆก็ต่อเมื่อมีความรู้ แล้วควรจะเป็นความรู้ในการกระโดดออกไปนอกผิวน้ำที่กักขังและหล่อเลี้ยงเราอยู่ด้วยครับ